ก็ในฐานะที่เป็นประธานสีของสีม่วงของโรงเรียนชลประทานวิทยานะคะพวกเราสีม่วงก็ขอขอบคุณบริษัทแลคตาซอยมากเลย ที่ช่วยสนับสนุนนมกล่องให้พวกเรานะคะน้องๆก็มีความสุขกันมากนะคะต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ
3 2 1 action.
5 บาท 125 มิลลิลิตรปริมาณครับกล่องเต็มที่ดื่มได้ดื่มได้กับแลคตาซอย5 บาทเต็มกล่อง